เรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการด้วยใจ ห้องเรียนคุณภาพ การดำเนินงานโรงเรียนน่าทำงาน โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสมพมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ตามโครงการ โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการด้วยใจ ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านเชียงเครือ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หกสิบเจ็ด คน ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนางจิรพันธ์แสงพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อาคารสถานที่ห้องทำงานเพียงพอ โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริการจัดการให้มีอาคารสถานที่ห้องทำงาน สะอาดเพียงพอต่อบุคลากร มีอาคารเรียนจำนวนสองหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ห้องสมุดและห้องคอมพิวเตอร์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง อาคารสถานที่ห้องทำงานสะอาดเป็นระเบียบ โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีห้องเรียน ห้องทำงาน และบริเวณอาคารเรียนสะอาดเป็นระเบียบ น่าเรียน น่าทำงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม อาคารหรือห้องมีความเหมาะสมต่อการใช้งาน เช่น มีห้องสมุดเหมาะกับการอ่านหนังสือ และค้นคว้าหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ อาคารหรือห้องใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า องค์ประกอบที่สอง ด้านบุคลากร ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการบริหารจัดการ เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการ มีแนวทางในการกำหนดนโยบายการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ครูมีเพียงพอตามเกณฑ์ กคศกำหนด โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีครูและบุคลากรเพียงพอตามเกณฑ์ตามที่กคศกำหนด ตัวชี้วัดที่ สอง จุดสาม ครูปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือ โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีผู้ปกครองให้การสนับสนุนดูแลเอาใจใส่และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเสมอมา เช่น การประชุมผู้ปกครอง การทำบุญโรงเรียน องค์ประกอบที่ สาม ด้านวัสดุครุภัณฑ์ สื่อเทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริหารจัดการที่มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย และเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน เช่น ในห้องเรียนมี ดี แอล ที วี ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริหารจัดการให้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้และเพียงพอต่อการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริหารจัดการให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและครอบคลุมพื้นที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างทั่วถึง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ ครูทุกคนมีการบริหารจัดการให้มีการผลิตสื่อใหม่ๆและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้สอดคล้องในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ สี่ ด้านบรรยากาศการทำงาน ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริหารจัดการให้มีความปลอดภัยและไร้มลพิษตามสถานที่ต่างๆ ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง ครูและบุคลากรโรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีสัมพันธภาพที่ดี มีความรักใคร่ปองดองต่อกัน มีความเชื่อมั่นและไว้ใจซึ่งกันและกันเสมอ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสาม ครูและบุคลากรโรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม ให้เกียรติและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสี่ มีบรรยากาศ พี แอล ซี และการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม มีการบริหารจัดการให้มีการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยจัดอบรม ประชุม การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆอยู่เสมอ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้อย่างสูงยิ่ง